สวัสดีครับ อ่านไม่ออกเลยครับ ตัวหนังสืออะไรครับ อันนี้ตัวอะไรครับ อ่ะบอกพ่อสิ
ก็ตัว A N O R A N G E
อันนี้ตัว R เหรอ อันนี้ตัว A
ไหน ก็ก็ถูกไงเป็นอะไรกันมากปะ
ตัวอะไรล่ะ
ก็ตัว G A N O R
เอมันเขียนอย่างนั้นเหรอ ฮะ
A N G E
ทำไมหนูไม่เขียน A N O R
แสดงครูเขียนให้เดี๋ยวเดี๋ยว
N G E
ตัว A ตัวนี้มันเป็น ที่ว่าตัวจะเป็นตัวนี้ก็ไม่ใช่อะลูก มันเป็นตัวเขียน
ไม่ชื่อคนหรือเปล่า อนงนาถน่ะ
ถ้ามันเขียนอย่างนี้มันก็ต้องเป็นอย่างนี้ใช่ไหมล่ะ ตัวพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ นี่มันพิมพ์เล็ก
ไม่ถ้ามันเป็นชื่อคนมันต้องเป็นชื่อตัว
ตัวเขียน
A
เฮ้ยเหมือนแม่ไม่เคยเรียนเลยอ่ะ เนี่ย